สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาถึงวัดยางป่ากันแล้วนะคะ
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศภายในวัดกันนะคะ
ไปเลยค่ะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของพระบรมราชาอนุสาวรีย์นะคะ ของพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ทั้งทรงยืนแล้วก็ทรงม้านะคะ
ค่ะ ตรงนี้นะคะถือว่าเป็นจุดแรกเลยนะคะ ที่เราอะค่ะจะต้องกราบไหว้และบูชากันตรงนี้นะคะ
ในส่วนของตรงนี้นะคะ จะเป็นส่วนของที่2ของวัดนะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของโบสถ์นะคะ โบสถ์เนี้ยจะมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะคะ แต่จะมีการบูรณะขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ ตรงนี้ชาวบ้านชอบมาสักการะบูชากันนะคะ เขาจะเอาไปสวดเหมือนเกี่ยวกับเรื่องค้าขายค่ะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นบทสวดนะคะสำหรับเรื่องการค้าขายต่างๆนะคะ ก็คือบทสวดเนี่ยจะเป็นคาถานะคะ สั้นๆจะเป็นคำว่าปีติจิตตังอรหังเมตตาค่ะจากนี้จะเป็นคำที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยค่ะ คือพวกคนขายออนไลน์ค่ะ เขาจะนำไปใช้กันค่ะ เพื่อเรียกยอดขายหรือว่าเรียกลูกค้าค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในด้วยกันเลยนะคะ
ไปชมกันเลย
ในส่วนของตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของภายในโบสถ์จะไว้สักการะบูชาองค์พระประธานด้านหลังนี้ค่ะ
ค่ะณโบสถ์แห่งนี้นะคะ มีการก่อสร้างนะคะ ตั้งแต่สมัยอยุธยานะคะ แล้วปัจจุบันนี้ค่ะ มีการบูรณะใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ตรงนี้จะเป็นในส่วนของจุดที่ 3 ของทางวัดนะคะ ซึ่งสำคัญมากๆเลยค่ะ จะเป็นในส่วนของไว้สักการะบูชาพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ และทหารคู่ใจ2ท่านนะคะ ก็คือจะเป็นพระยาพิชัยดาบหักนะคะ
ค่ะ แล้วก็เป็นท่านหมื่นหานณรงค์นะคะ ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเหล่าสายมูเตรูอะค่ะ เขาจะมาขอกราบบูชาค่ะ เพื่อขอความสำเร็จนะคะความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือว่าในสิ่งที่ต้องการจะทำอะค่ะให้สำเร็จนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะก็จะเป็นจุดที่ 4 นะคะ นี่จะเป็นในส่วนของตัวสาราประดิษฐาน พระบรมสารีริกธาตุนะคะ
ค่ะ จะเป็นในส่วนของหลวงปู่ทวดนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืด และหลวงพ่อเหลือที่ทางวัดนะคะ ได้ขุดพบเจอกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ พอดีเป็นช่วงเช้าพอดีที่เรามา เดี๋ยวเราจะไปถวายสังฆทานให้กับพระท่านกันนะคะ
ค่ะ พวกเราตามไปถวายสังฆทานกันเลยนะคะ
คือ
เจ้าตากสินก็มีของ อาจารย์เขาทำ
ในส่วนของตัวของที่วัดอะค่ะ ก็เธอจะมีสองอย่างจะเป็นล็อกเก็ตใช่ไหมคะ
ใช่
ก็จะเป็น
ล็อกเก็ตมันจะมีอยู่สามแบบมีรูปไข่แล้วก็ไข่เล็ก
มี
แล้วก็มีสี่เหลี่ยม
แบบ
แต่รูปก็จะเป็นอย่างเงี้ย
เป็นรูปองค์พระประธานเหรอคะ
พระก็ยังไม่ได้ได้ พระประธานองค์เก่าเลยอ่ะ
อ๋อ
องค์ดั้งเดิมเลย
องค์ที่ยังไม่ได้บูรณะใหม่
ใช่
ค่ะ
พระเจ้าตากสินก็อาจารย์มาทำที่หลังตอนที่หล่อรูปเหมือนนี่แล้ว องค์ยืนอยู่หน้าโบสถ์
อ๋อ เพิ่งมาทำ
ทำเป็นเหรียญ
แล้วอันนี้ก็คือไม่มีจำหน่ายเลยใช่ไหมคะมีแค่แจกเฉย
ใช่มีเนื้อเงินอาจารย์เขา ก็ไม่ถือว่าจำหน่ายก็ให้ทำให้เท่าราคาทุนอ่ะทำมาองค์ละ1,000 บาท แล้วเวลานั้นเขาเนื้อเงินอย่างเดียวนะที่นั่น
ๆอ๋อ
แล้วก็มีทองคำ5 องค์หรือ7 องค์
แต่ก็คือไม่ได้จำหน่ายแบบเป็นทางการใช่ไหม
เนื้อทองคำ
ตอนนี้ก็คือไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
มันไม่มีนะ
หมดแล้ว <laughs> ไม่มี แล้วก็ ทำไม หนูเห็นว่าชาวบ้านบางคนก็มาแถวเนี้ยค่ะทำไมเขาถึงมาทำบุญที่นี่กันนะคะ เห็นมาทำเยอะเลยตั้งแต่เช้า
คนอาจารย์เนี่ยเขามาจากวัดตองปู
ค่ะ อ๋อ
แล้วมาบูรณะที่นี่
แล้วก็มีคนตามมา
ก็เลยตามทางวัดตองปู คนระยะเนี้ยขายช่วงขายที่เขาก็มาช่วยกันทำ
อืม ตอนแรกหนูคิดว่าวัดมีไม่มีที่ไม่เยอะ พอเข้ามาเยอะอยู่เหมือนกันมีหลายศาลาด้วย
ใช่
<laughs> ใช
ไม่มีที่แล้วปลูกจ้าปลูกไม่มีที่แล้วมีตรงเนี้ยที่ซื้อใหม่เทปูน
่
อืม
อืม
ซื้อใหม่
ประมาณ10 ไร่ใช่ไหมคะ
ของเก่ามันมีอยู่7 ไร่กว่า
อ๋อ
แล้วก็ซื้อนี่เกือบ2 ไร่
ก็คือซื้อ
อ๋อ
ตอนนี้ก็มียังมีในที่วัดมีไม่ถึง10
คืนมา
ไร่
อ๋อก็มือประมาณเก้าไร่
9 ไร่กว่า
รวมกับซื้อเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ มีคนแอบบอกเคล็ดลับดีๆมานะคะ หากใครที่มาขอพรนะคะ ให้กระซิบบอกไก่นะคะ ด้านขวาของทางเรานะคะ ที่หันไปทาง พระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ จะประสบความสำเร็จทุกอย่างเลย
แล้วเราไปขอกันเถอะค่ะ